สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสือสมาร์ท On TV กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ สัปดาห์นี้เนี่ยเราก็ยังอยู่ในโซนที่เรียกว่าคุยกันเรื่องของอสังหาริมทรัพย์
อยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้าน สัปดาห์ที่แล้วพี่โอบอกไว้นะคะว่า landscape ที่เปลี่ยนไปเนี่ยมันก็ทำให้ทั้งผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายต้องปรับตัวตามอย่างคหบดีอย่างทางคุณอติเนี่ยนะคะ
อืม ใช่แล้ว อืม
สมัยก่อนนะ
ถ้าเป็นสมัยโบราณเนี่ยต้องอยู่ติดอะไรที่พี่โอบอกริม
ริมคลอง
ริมคลอง
คลอง แต่ถ้าสมัยนี้
เราก็ยกคลองก็คือ
มาไว้ในบ้าน
พูลวิลล่าเข้ามา
อ่
อ่
เลย
าเหมือนกับโครงการที่นี่
า
The Honor ลาดพร้าว แปดสิบเอ็ด นะคะเขายกคลองที่ไม่ใช่มีแค่คลองธรรมดานะเป็นพูลวิลล่ามี
อืม อืม มีคลื่นด้วย
มีจากุชิด้วย
<laughs> เอาจากกุชี
มีเครื่องเจ็ตด้วย
น้ำน้ำใสมากเลย
อ่า
น้ำใสๆวัยรุ่นชอบ
เออ
แค่นี้ต้องการพูดแค่นี้ ไม่ใช่
<laughs>
อันนี้เป็นกิมมิคของบ้านเขานะคะ แต่ที่สำคัญก็คือว่า landscape ที่เปลี่ยนไปจากติดแม่น้ำติดคลอง มาติดถนน จนปัจจุบันต้องมาติดระบบราง
ติดระบบรางอืม
อ่าซึ่งแน่นอนว่าอนาคตของ ธุรกิจอสังหาเนี่ยมันก็ต้องปรับตัวตามไปเรื่อย
อืม
นะแล้วมันมีอีกหลายปัจจัยเลยที่ต้องรอติดตามกันซึ่งวันนี้เดี๋ยวพี่โอจะมาสรุปภาพคร่าวๆให้พวกเราฟังกันพี่ป๋อง
อืม รวมถึงเรื่องของ location hot hot
ใช่อ่าอันนี้พี่
อ่า
อืม
ติหูกลางเลย รอฟังเลยใช่ไหม
อืม
ใช่
อ่ะอยากรู้ว่ามีอะไรกันบ้างนั้นอดใจรอแป๊บเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันค่ะ